นครพนมคือหนึ่งในจังหวัดเป้าหมายของโครงการนี้ในการศึกษาผลกระทบทางสุขภาพของระบบบริการปฐมภูมิจากสถานการณ์โรคโควิด-19 ที่กำลังกลายเป็นโรคประจำถิ่น ด้วยการวิเคราะห์กรณีการควบคุมโรคเบาหวานตามแนวทางการแพทย์และการใช้ชีวิตวิถีใหม่ นำร่อง2พื้นที่ คือรพสต.อาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมและโรงพยาบาลโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
ใน2พื้นที่นี้เราใช้กลุ่มตัวอย่างกลุ่มอาสาจำนวนทั้งหมดนี้100 คน ใน100 คนการทำงานเราไม่ได้จำแนกผู้รับบริการเหมือนกระทรวงสาธารณสุขจำแนกนะคะ แต่เราจำแนกเป็น5กลุ่มตามการทบทวนวรรณกรรมมาว่าใน5กลุ่มนี้เขามีโอกาสที่จะเกิดเบาหวานและบางกลุ่มก็เป็นแล้ว กลุ่มแรกนะคะที่เราทำงานด้วยก็คือเป็นคนที่เคยติดโควิด-19 แล้วก็มีพันธุกรรมสายตรงที่เป็นโรคเบาหวาน กลุ่มนี้ในชุมชนเราแทบจะยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเสี่ยง อันนี้เราจำแนกออกมา กลุ่มที่2คือกลุ่มที่มีภาวะอ้วน หรือมีภาวะการเผาผลาญผิดปกติ ในทางวิทยาศาสตร์สุขภาพเราจะเรียกว่ากลุ่มเมตาบอลิกซินโดรม กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ก่อนจะเป็นเบาหวานเจาะเลือดไปนี้ละมันปิ่มๆว่าจะเป็นแต่ยังไม่เป็น กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่เป็นละกลุ่ม4แต่ว่ายังไม่มีภาวะแทรกซ้อน กลุ่มที่5คือกลุ่มที่เป็นแล้วแล้วเริ่มมีภาวะแทรกซ้อนแล้ว
กิจกรรมหลักของโครงการนี้เน้น 3 ประเด็นหลักดังนี้ 1. ปรับพฤติกรรมการบริโภคอาหารสอนให้เข้าใจหลักการบริโภคสารอาหารที่ถูกต้องและเหมาะสม 2. เสริมสร้างการออกกำลังกาย สร้างกล้ามเนื้อลดไขมัน 3. เสริมสร้างนันทนาการและการพักผ่อนให้เพียงพอ
งานเราก็คือไปเพิ่ม health literacy เขาความรอบรู้ด้านสุขภาพ ให้เขารู้ว่าจะต้องจัดการยังไง เขาถึงจะไม่เสี่ยงต่อเป็นเบาหวาน ถ้าเป็นกลุ่มที่ยังไม่เป็น แต่ถ้ากลุ่มที่เป็นแล้วเขาจะดูแลตัวเองยังไง ให้เขาเนี่ยไม่ต้องใช้ยา ทีนี้เขาก็จะมาเข้าโครงการกับเรานี่ประมาณ 8 สัปดาห์ เข้าตลอด โดยมีทำข้อมูลของแต่ละคน แล้วก็เอาข้อมูลไปวางแผนร่วมกับผู้เชี่ยวชาญ พอครบ 8 สัปดาห์เสร็จนะคะ เราจะมีการติดตามเดือนละ1ครั้ง เพื่อว่าเขายังมีปัญหาอะไร สมมติว่าเฮ้ยน้ำหนักลดไปละ แต่กล้ามเนื้อมันหายไป นักกายภาพกับนักกำหนดอาหาร นักโภชนาการต้องมาช่วยกันดูเรื่องอาหารให้เขากับเรื่องการออกกำลังกาย
โครงการสาธารณสุขมูลฐานเขตเมืองแนวรุกสู่การป้องกันและสงบเบาหวานทำงานครอบคลุมใน 5 มิติเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมดังนี้ 1. ความรอบรู้เรื่องเบาหวาน 2. ทักษะเวชปฏิบัติมุ่งเป้าเฉพาะบุคคล ชุมชน และสถานบริการ 3. นวัตกรรมบริการสาธารณสุขมูลฐานชุมชน 4. ทักษะการกำกับพฤติกรรมสุขภาพบุคคลและชุมชน 5. การจัดการความรู้ข่าวสารสหวิชาชีพและส่งต่อบริการ
ความสำเร็จก็คือชุมชนเข้าใจและเชื่อมั่นในตัวเองได้เป็นความรอบรู้ของแต่ละบุคคลต่อประเด็นเรื่องการป้องกันและการสงบเบาหวาน อันที่สองชาวชุมชนจัดกิจกรรมจัดพื้นที่ให้เขาออกกำลังกายได้ไหมจัดพื้นที่ที่จะมีอาหารบริโภคที่ถูกต้องตามวัฒนธรรมของชุมชนตามความชอบของชุมชนได้ไหมนะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่สองที่ทำให้เห็นว่าชุมชนตระหนักในการที่จะควบคุมตนไม่ให้เป็นเบาหวานโดยใช้ระบบชีวิตปกติของเขาเอง อันที่3โดยบริการสุขภาพก็สามารถที่จะติดตามการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของคน พร้อมไปกับดูการเปลี่ยนแปลงของระบบร่างกายเส้นเลือดหัวใจกล้ามเนื้อว่ามันสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า
ลักษณะสำคัญของโครงการนี้เป็นการทำให้ระบบสุขภาพปฐมภูมิ ซึ่งก็มีทั้งส่วนชุมชนดูแลจัดการตัวเองสำนัก7สำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพก็สนับสนุนให้ทางด้านวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นกายภาพบำบัดเวชศาสตร์การกีฬานักโภชนาการนักกำหนดอาหาร กับเรื่องของหลักวิชาการทางด้านที่จะจัดการข้อมูลต่างๆทำยังไงคนที่จะมาประเมินตัวเองแล้วรู้ว่าเอ้ยช้ำน้ำหนักเกินอายุร่างกายเนี่ยมันไปไกลแล้วทำยังไงจะกลับมาหนุ่มมาสาวคือกลับมาแข็งแรงอีก ซึ่งก็แปลว่าความเสี่ยงโรคเบาหวานนี่ก็จะลดลงหรือใครที่เป็นแล้วก็จะเข้าสู่ระยะสงบคนที่เสี่ยงอยู่อ้วนแต่ยังไม่เป็นเบาหวานก็น้ำหนักลดลงแล้วก็ไม่เสี่ยง
รู้จักเรามากขึ้นได้ทุกช่องทางของสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนัก 7 สสส ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้เราด้วยนะครับ